สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับลาวพัฒนาวันที่ 13 เดือน 1นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนา ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับวันนี้ก็ยัง คุกคุกคักอยู่เนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้อยู่ในห้องอัดเนาะ ครับเรามาดูลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาวันนี้ชุดวินผมให้ 5 ตัวเนาะ3 4 5 6 7นะครับชุดวินนะครับ3 4 5 6 7ส่วนเลขเด่นผมให้3กับ4นะครับ เน้นให้ที่เลข3เจาะให้4ชุดนะครับมี3 4 3 5 3 6แล้วก็3 7เน้นที่37นะครับ ส่วน3ตัวก็370 317นะครับ กับส่วนตัวที่ผมไม่ได้จับเนาะก็คือเลข4นะครับท่านก็สามารถจับเองได้เนาะมี3 4มี4 3นะครับเลขเด่นมาด้วยกันแล้วก็4 5 4 6 4 7ตัวประกบก็6 5 6 7แล้วก็5 7นะครับ ตัวประกบ ครับท้ายนี้เนาะก็แนวทางนะครับผมก็ยังลงให้ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่สำหรับแนวทางเนาะ ก็ไม่ได้เอาอันเก่ามาให้ดูด้วยนะครับอันเก่าเข้านะครับงวดที่แล้วนะครับถ้าท่านไปย้อนไปดูคลิปเนาะ ครับใครที่รับแนวทางเนาะก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับวันที่13เดือน1พ.ศ. 2568นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ที่37นะครับส่วนท่านชอบ ตัวอื่นท่านก็สามารถจับเอาได้เนาะนะครับจับเอาในชุดวินนะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็โชคดีกันนะครับในวันที่13เดือน1นะครับพ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้โชคดี ทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ก็เปิด <coughs> คลิปนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับโชคดีทุกท่านเนาะนะครับ ฮะ
บุกสมแต่ละหน่วยปอกให้แม่มันก็มีแต่มันสมโอ้ สมมากินแล้วเด้อ สมซื้อเพื่อปะ